โย สวัสดีเพื่อนๆครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เอกกับรายการ Car Boy Channel นะครับ พบกับการรีวิวเจ้ารถ Taycan Rear Wheel Drive ขับหลังล่าสุดเลยนะฮะจาก Porsche จะเป็นยังไงในสนามจะดุดันขนาดไหน ไปลองกันเลยครับ ได้ไหม
ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
งั้นเอาใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel นะฮะ มาพบกับเอกอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวกระเป๋า accessory จากแบรนด์ต่างๆ ที่เรารักกันนะฮะ แต่วันนี้เนี่ย background มาพิเศษนิดนึงนะฮะ เพราะกระเป๋าใบนี้ใหญ่เหลือเกินนะฮะ พูดเล่นนะฮะ นี่ก็เป็นการรีวิวคอนเทนต์ใหม่ครั้งแรกของช่องเลยนะ ที่จะนำเอาเจ้า Taycan นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า EV 100% เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะรายละเอียดกับรถคันนี้นะฮะว่าด้านนอกเป็นยังไงภายในเป็นยังไง แล้วเราจะลองไปขับดู เพื่อทดสอบความรู้สึกจากคนที่ขับ Porsche อยู่แล้วนะครับ ตัวเองเนี่ยจะขับรุ่น Boxster นะฮะว่าไอ้เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือว่า internal combustion engine เนี่ยมันจะต่างจากเครื่องยนต์ที่เป็นไฟฟ้า 100% ยังไง ไปติดตามชมกันนะครับผม แต่ว่าใครที่เพิ่งเปิดมาดูช่องเอกนะฮะแล้วชื่นชอบในคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะฮะหรือว่า Luxury Shopping ต่างๆเนี่ยก็สามารถกด subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะรวมถึงเจ้ากระดิ่งข้างๆกัน เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับ แล้วก็ยังมีช่องทางติดตามอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram ทาง Facebook Fanpage หรือว่าทาง Clubhouse นะครับไปกดติดตามกันได้เลยครับ ก็วันนี้พิเศษสุดๆเลยนะฮะกับการที่ได้รถมา test drive ถึงบ้านเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง AAS นะครับผู้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการในประเทศไทยรายเดียวเท่านั้นนะฮะที่เอื้อเฟื้อรถคันนี้มาให้เอกลอง test drive กันดูนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ภายนอกของรถคันนี้ก่อนเลยนะฮะ อย่างที่เมื่อกี้เอกเกริ่นไปแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่น Taycan Rear Wheel Drive นะครับ หรือว่ารถขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดของปี 2021 เลยนะครับ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ย หน้าตาเขาจะเหมือนกับรถรุ่นปีที่แล้วทั้ง 3 รุ่นก่อนหน้านี้นะ ไม่ว่าจะเป็น 4S
4S สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
Turbo หรือว่า Turbo S นะครับ หน้าตาดูจากภายนอกจะเหมือนกันเลยนะฮะ ต่างกันก็แค่มอเตอร์คู่หน้านะครับเขาจะถูกถอดออกไปก็เหลือแค่มอเตอร์คู่หลังเท่านั้น แล้วก็สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักตัวรถนะฮะ การที่มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยถูกถอดออกไปน้ำหนักรถก็จะหายไป 100 กิโล แล้วก็ถ้าพูดถึงตัวถังแม้ว่าจะเหมือนกันมากๆเนี่ยความสูงของตัวถังเนี่ยจะสูงขึ้นนะฮะจากรุ่นที่แล้วเนี่ยประมาณ 16 มิลลิเมตรนะฮะซึ่งมันน้อยมากอาจจะดูด้วยตาไม่ได้นะครับ เรามาดูถึงภายนอกรถด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะ อย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนกับ Taycan รุ่นปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่ดวงตานี่เองนะครับ ดวงตาของ Taycan เนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษ เพราะว่าตาเขาจะเป็นตาตี่นะครับ ก็จะต่างจาก Porsche รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Carrera ที่ตาเขาจะเป็นวงรีกลมๆนะฮะ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตาม อย่างเช่น Panamera Cayenne หรือว่า Boxster ต่างๆเนี่ยรุ่นนั้นจะเป็นตาแหลมนะฮะ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นพิเศษเลยคือตาเขาจะหรี่เล็กลงนะฮะ แล้วก็จะออกแนวกว้างๆแบบนี้ ซึ่งเจ้าตาแบบนี้มัน Exclusive เฉพาะ Taycan เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีรุ่นอื่นที่มีตาแบบนี้เลย นอกจากโคมไฟตรงนี้นะฮะที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้ว ยังมีเจ้า Air Intake นะช่องรับอากาศนะฮะเพื่อที่จะปล่อยให้ลมเนี่ยเขาผ่านเข้าไป แล้วก็ไป cool down หรือว่าไปทำความเย็นนะถ่ายเทอากาศตรงบริเวณซุ้มล้อหน้านั่นเองนะครับ วิธีการเปิดกระโปรงหน้านะครับ เราสามารถที่จะลูบด้านหน้า <laughs> ไม่ลูบไม่ได้อะ เลข2เราแค่ลูบฝากระโปรงด้านหน้าอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงของรถ Porsche Taycan แล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ engine ไม่ใช่มอเตอร์อะไรนะครับ เป็นช่องเก็บสัมภาระนะฮะก็สามารถใส่ของได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Boxster หรือว่า Cayman ที่เคยขับเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีvolume หรือปริมาตรมากกว่านี้พอสมควรเลยนะฮะความลึกความอะไรเงี้ย ตัวคนสามารถเข้าไปอยู่ได้เลย แต่วันนี้น่าจะเล็กลงนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะจุอะไรไปดูข้างหลังกันเลยครับ ด้านหลังนะฮะสามารถเตะเปิดก็ได้นะครับผมก็แค่เอาเท้าเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังนะฮะก็สามารถกดปุ่มนะครับประตูหลังขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งกระโปรงหลังเขาเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีปริมาตรจุได้เยอะมากเลยนะครับผม คิดว่าเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ได้ 2 ใบเลยนะครับ แต่ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยเรายังสามารถปรับเบาะที่นั่งโดยสารตอนหลังนะฮะลงเพื่อที่จะเพิ่มปริมาตรให้เอาของที่มีความยาวเนี่ยใส่เข้าไปได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับ เอกลักษณ์ไฟท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของ Taycan ก็คือเจ้าไฟแนวเส้นยาวตลอดทั้งคันเหมือนกับ RoboCop แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบไฟท้ายในรถรุ่นใหม่ๆของ Porsche ทุกคันเลยครับ สำหรับห้องโดยสารภายในนะฮะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เข้ามาครั้งแรกแล้วเนี่ยมันมีความเป็น futuristic มาก ๆ เลยนะฮะในเรื่องของการดีไซน์ภายในทั้งหมดนะฮะสิ่งที่จะเด่นที่สุดก็คือเจ้าจอด้านหน้า 16.8 นิ้วตรงแดชบอร์ดรวมข้อมูลทุกอย่างแล้วก็เป็นจอดิจิตอลนะครับทุกจุดเนี่ยไม่มีเข็มวัดรอบที่เป็นอนาล็อกอีกแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าถ้าใครเคยขับ Porsche มาทุกรุ่นตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขายังคงหลงเหลือเจ้าจออนาล็อกในการวัดรอบไว้บ้างนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะฮะในการเปลี่ยนโฉมตัดเจ้าจออนาล็อกทุกสิ่งทุกอย่างออกไป ให้เหลือเป็นจอดิจิตอลทั้งหมด จอดิจิตอลไม่ได้มีแค่นี้นะฮะยาวมาถึงตรงกลางนะฮะซึ่งเป็นจอจะควบคุม PCM หรือว่า Porsche Communication Management System ของเขานะครับก็เป็นจอทัชสกรีนค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะฮะการสัมผัสของเขาเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆ iPhone นะฮะเวลาแตะไปก็จะมีเสียงที่ response กลับมาเป็นต้นนะครับผมแต่สิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือจออีกจุดหนึ่งนะครับตรงกลางตรงนี้ ซึ่งเดิมทีเนี่ย Porsche เขาจะเป็นปุ่มทั้งหมดเลยนะครับปุ่มในการเปิดปิดแอร์ในการปรับอะไรก็ตามนะฮะแต่ตอนนี้มันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น digital screen ไปหมดแล้วนะฮะไม่ใช่แค่สกรีนแต่ว่ารวมไปถึงปุ่มต่างๆเนี่ยก็ได้มาอยู่ในจอนี้แล้วนะครับโดยการกดปุ่มเนี่ยเราก็ต้องแตะสัมผัสนะฮะแล้วก็ต้องใช้แรงกดเข้าไปนิดนึงนะฮะมันจะมี haptic touch หรือการสั่นเล็กๆ ให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากดปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสกรีนทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้สำหรับรถ Porsche Taycan นะฮะหรือว่ารถ Panamera รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือระบบแอร์ของเขาครับเพราะว่าช่องแอร์ของเขาเนี่ยไม่สามารถปรับได้จริงนะครับเราต้องปรับด้วยระบบของเขาซึ่งผ่านหน้าจอนี้นะครับโดยการกดที่ climate แล้วก็เลือกในการโยกนะฮะว่าเราอยากจะให้แอร์เนี่ยมันไปด้านไหนนะครับผมหรือถ้าเราไม่อยากจะโยกแอร์ไปทางด้านไหนหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดได้ครับโฟกัสตรงนี้ก็ทำให้แอร์ทุกทิศทุกทางเนี่ยมันพุ่งมาที่ตัวเราที่เลือกนะครับผมหรือถ้าเรารู้สึกว่ามันหนาวเกินไปแล้วเราก็กด diffuse นะครับซึ่งแอร์เนี่ยมันก็จะพุ่งไปทิศอื่นนะให้ห้องโดยสารโดยรวมเนี่ยเย็นแล้วก็ให้เราเนี่ยไม่โดนลมปะทะแรงเกินไปนั่นเองนะครับหรือถ้าเข้า individual นะฮะเราไม่อยากจะลาก 2 อัน 3 อันเนี่ยเรากดได้เลยนะครับว่าอยากให้มันเย็นตรงช่วงหัวเราตรงนี้นะฮะแอร์ทุกทางเนี่ยมันก็จะมารวมกันอยู่ที่บริเวณที่เราเลือกนั่นเองนะครับจริงๆแล้วคันนี้จะเป็น option standard นะฮะแต่ว่าถ้าใครได้เลือก Taycan แล้วเลือกอีกหนึ่ง option เนี่ยเขาจะมี passenger display อยู่ตรงบริเวณที่นั่งคนขับตรงนี้นะฮะซึ่งเขาเป็นจอ อีก 1 ชิ้นเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารที่นั่งไปด้วยกันนะฮะสามารถกดควบคุมความบันเทิงต่างๆ หรือว่ากดดูแผนที่อะไรได้หมดจากจออีกชิ้นหนึ่งนะฮะแต่ว่ารถคันนี้ไม่มีครับ สำหรับห้องโดยสารตอนหลังนี่นะครับต้องบอกว่าเอกดูหลายรีวิวมาพอสมควรนะฮะแล้วเอกก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เขาก็มีบอกว่ามันจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะฮะเมื่อเทียบกับรุ่นพี่ที่เป็น 4 ประตูอย่าง Panamera หรือว่า Cayenne ที่เป็น SUV คันใหญ่ ๆ ไปเลย แต่พอเอกได้มาลองนั่งจริงๆแล้วได้ปรับที่นั่งคนหน้าที่เป็นระดับที่เอกนั่งขับจริงๆนะฮะเอกพบว่าข้างหลังมันไม่ได้เล็กเลยนะฮะโดยเฉพาะ legroom ที่สังเกตไหมฮะจะมีพื้นที่อยู่เกือบเกือบ1คืบเลยสำหรับความสูงของเอกที่ประมาณ 174 เซนนะครับความสูงเนี่ย headroom ก็ยังพอมีอยู่ประมาณ 1กำปั้นเลยนะเอกมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเลย ถ้าคุณไม่ได้ตัวใหญ่แบบใหญ่จริง ๆ หรือว่าคนขับที่เป็นคนที่ขายาวมากจริงๆนะฮะเอกมองว่าที่นั่งข้างหลังเนี่ยถือว่า spacious แบบกว้างขวางได้ดีพอสมควรเลย ส่วนผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนะฮะเด่นๆเลยก็จะเป็นตรงกลางตรงนี้นะครับ climate control ของเขาซึ่งปรับเฉพาะด้านหลังนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ ตรงที่ปรับเนี่ยไม่สามารถที่จะโยกขึ้นโยกลงได้นะฮะจำเป็นที่ต้องกดที่หน้าจอนะครับเพื่อให้ปรับทิศทางเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับสมมติเราอยากที่จะปรับให้แอร์เนี่ยมันพุ่งมาทางเท้าเราหรือขึ้นมาทางตรงศีรษะมากขึ้นอย่างนี้นะฮะก็สามารถที่จะเลือกปรับได้รวมถึงความแรงนะครับของแอร์จริงๆถามว่าการปรับทิศทางแอร์ด้วยมือเนี่ยว่ามันก็สะดวกที่สุดนะครับส่วนตัวก็คิดว่ามันน่าจะสะดวกกว่า แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าเป็นทิศทางของอนาคตเนี่ยการปรับ interface แบบนี้มันก็ไปสู่ทิศทางอนาคต แล้วก็อาจจะใช้ความเคยชินนิดนึง แต่คิดว่าพอใช้ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเย็นมากนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเขาไม่ได้มาพร้อมกับออปชัน Panoramic Roof นะครับหรือว่าหลังคากระจก ซึ่งก็เป็นออปชันที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยสำหรับคนที่ออกรถ Taycan นะครับเพราะว่าหลังคากระจกตรงนี้มันจะทำให้รถเนี่ยดูโปร่ง แล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งอยู่แถวหลังเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดทัศนวิสัยมันจะกว้างมากนะแล้วก็เพิ่มแสงสว่างภายใน cabin หรือว่าห้องโดยสารด้วย ตรงนี้นะครับก็เป็นเบาะนะครับสำหรับคนนั่งตอนหลังนะฮะแต่ก็สามารถที่จะใส่แก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็เบาะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเบาะทั้งหมดนะสามารถพับลงมาได้นะครับ เพื่อที่จะให้การบรรทุกด้านหลังนะฮะสำหรับของที่มีลักษณะยาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มการจุของได้นะครับ ก็ถือว่าจัดการเรื่องของ space ได้ดีเยี่ยมเลยครับ โอเคครับ เราจะมาทดลองการขับ Taycan รถไฟฟ้า 100%รุ่น Rear Wheel Drive นะหรือว่าขับหลังเป็นครั้งแรกเลยนะฮะก็ อย่างแรกที่ต้องรู้ก็คือเกียร์ครับ ตอนนี้ตรงนี้ไม่มีเกียร์แล้วนะครับ เกียร์จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็เป็นเกียร์เล็กๆ ยกขึ้นถอยหลังนะครับ เดินหน้ากดลงนะครับผม ขึ้นเลยครับ ก็ความรู้สึก เอกว่ามันคล้ายๆกับรถ combustion engine นะฮะก็คือสันดาปภายใน ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันต่างกันหรือเราต้องเรียนรู้อะไรกับมันมากนะ โดยเฉพาะที่เอกขับ Porsche มาอยู่แล้วเนี่ยเอกรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง interface แบบปุ่มต่างๆในรถนะฮะที่แม้มันจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเนี่ยแต่ว่าตำแหน่งมันก็คล้ายๆเดิมนะแล้วปุ่มปรับกระจกอะไรมันก็ยังคงอยู่เลยรู้สึกว่ามันยังให้ feel ที่ คล้ายๆกับการขับรถคันเดิมอยู่นะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างจริงๆก็คือเรื่องของเสียง เพราะว่าตอนนี้เสียงเครื่องยนต์มันไม่มีแล้วนะฮะ คนที่ชอบเสียงเครื่องแรงๆ เครื่อง NA ที่มันแบบเสียงดังๆ กระหึ่มกระหึ่มอย่างเงี้ย ก็น่าที่จะคิดถึงเสียงเหล่านั้นนะ แต่สำหรับเอกที่มองว่าคันนี้มันเป็นการลงทุนสำหรับอนาคต แล้วก็ทิศทางของตลาดยานยนต์ในอนาคตเนี่ยมันก็มุ่งสู่ทิศทางที่เป็นรถไฟฟ้าไปหมดแล้วนะฮะก็มองว่า แม้เสียงมันจะหายไปบ้างก็รับได้นะครับ เพราะว่าความเร็วหรือ speed เนี่ยมันมาตามแรงเท้าอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองกดดูนะฮะว่า Instant Torque จะเป็นประมาณไหนนะครับ โอ้ เรียกว่า โอ้โห ตามสั่งมากเลยนะฮะ ขอลองอีกทีหนึ่งได้ไหมอีกสักทีหนึ่ง ในเรื่อง feeling การขับขี่นะฮะ ต้องบอกว่าสนุกจริงๆ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นขับหลังนะฮะ แต่ว่าความแรงเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาเต็มเลยนะฮะ อยากที่จะกดเมื่อไหร่เนี่ย ความเร็วมาทันทีนะครับ ตามเท้าเราเลย แล้วก็ระบบเบรกนะฮะเมื่อกี้ทดลองแล้วก็ถือว่าคมมากนะฮะ ก็คือเบรกได้ดีสมมาตรฐาน Porsche เขาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการเบรกเลย การ handling พวงมาลัยต่างๆเนี่ยควบคุมได้คมสมกับมาตรฐานเขานะ เพราะว่า Porsche เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว เอกว่าในการขับขี่เนี่ยให้ผ่านเลยนะ โดยเฉพาะการทำความเร็ว speed ที่เราต้องการเร่งแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมาเต็มตั้งแต่แบบวินาทีที่เรากด คันเร่งลงไปเหยียบปุ๊บเนี่ยมันไป เหยียบเลยเหยียบแรงๆเลย <laughs> ก็อย่างที่เมื่อกี้เอกได้ลองขับขี่แล้วนะครับ ก็ประทับใจใน Taycan Rear Wheel Drive มากเลยนะฮะ แล้วก็ค่าตัวเขาเนี่ยเริ่มต้นไม่แรงเหมือนกับรุ่นพี่ๆด้วยนะครับ เพียงแค่ 6.19 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ Porsche รุ่นอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับเมืองนอกนะ Porsche Taycan เนี่ยเขาเป็น range ที่เท่าๆกับ Carrera เลยนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยอาจจะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของภาษีนำเข้า ก็เลยทำให้ราคาเริ่มต้นได้ถูกลงมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะทำให้ค่าตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ก็คือเรื่องของออปชันนะฮะ เอกก็เลยรวบรวมออปชันทั้งหมด 5 ออปชันนะที่คิดว่าค่อนข้างจำเป็นและน่าสนใจสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ Taycan นะฮะ ออปชันแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้า Sports Chrono นั่นเองนะ Sports Chrono Package เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับนาฬิกาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาวัดรอบในการทำความเร็วต่างๆ รวมถึงสามารถเข้าโหมด Sport Plus ทำ Launch Control ได้ ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของรถ Porsche ทุกรุ่นนะครับ เอกคิดว่าถ้าใครมีไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามก็ควรเลือก Sports Chrono ครับ ส่วนออปชันที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่องของ Electric Sport Sound นะครับ หรือเรื่องของเสียงนั่นเอง อย่างที่เรารู้กันแล้วรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเสียงเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ ก็อาจจะทำให้อรรถรสในการขับขี่เนี่ยมันหายไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า Porsche เนี่ยเขามี Electric Sport Sound นะครับ ซึ่งสามารถจำลองเสียงภายในห้องโดยสาร ให้รู้สึกเหมือนกับยานอวกาศนะ ให้การขับขี่เนี่ยมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ภายในด้วยนะครับ ภายนอกเนี่ยก็ยังมีเสียงออกไปด้านนอกด้วยนะครับก็ซึ่งออปชันนี้นะครับ ถ้าเลือก Premium Package เนี่ยเพิ่มเงินอีกไม่เยอะมากนะครับ ก็สามารถได้ออปชันนี้พร้อมกับออปชันอื่น ๆ ที่น่าสนใจอย่างเช่น Ambient Lighting ไปด้วยเลยนะครับออปชันที่ 3 นะฮะที่เอกคิดว่าน่าสนใจคือ Passenger Display นะครับ หรือว่าจอสำหรับผู้โดยสารนั่นเอง ซึ่งออปชันเนี้นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเอกเนี่ยสามารถนั่งกดอะไรได้เลย แต่ว่าคันนี้อาจจะไม่มีนะครับ Passenger Display เนี่ยมันเพิ่มเงินอยู่แค่ 60,000 นิด ๆ นะฮะถ้าเทียบกับราคารถเนี่ยไม่ถึง 1%เนี่ยแต่ว่ามันทำให้ลุคของรถเนี่ยมันดู complete นะฮะก็คือจอเนี่ยมันจะลากยาวตั้งแต่แดชบอร์ดฝั่งคนขับเนี่ยยาวมาถึงตรงฝั่งคนนั่งเลยนะครับ ผู้โดยสารก็สามารถกดเลือกเพลงดูแผนที่อะไรไปได้นะออปชันที่ 4 ที่ว่าน่าสนใจนะฮะก็คือ panoramic glass roof นะฮะหรือว่าหลังคากระจกนั่นเอง คันนี้ที่เป็น test drive น่าเสียดายนะเขามากับหลังคาแข็งปกตินะฮะซึ่งถ้าเป็น panoramic glass roof เนี่ยเขาจะเป็นหลังคากระจกที่เพิ่มความโปร่งนะฮะแล้วก็แสงในห้องโดยสารเนี่ยมันก็จะดูโล่งมากขึ้น ทัศนวิสัยโดยเฉพาะคนที่นั่งด้านหลังนะฮะก็จะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะฮะแล้วที่สำคัญเอกว่ามันสวยมากเลยนะฮะเมื่อมองจากภายนอกเข้ามาเนี่ยหลังคาจะตัดเป็นสีดำนะใครที่กลัวเรื่องความร้อนนะฮะเอกว่าไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับเพราะว่าเจ้ากระจกเนี่ยมันมีการเคลือบอยู่ถึง 7 ชั้นนะฮะมันก็กันได้ทั้งรังสี UV นะกันทั้งความร้อนได้ด้วย คงไม่ได้เย็นเท่ากับหลังคาแข็งแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไป แล้วก็ออปชันสุดท้ายที่เอกอยากจะมาแนะนำนะฮะก็คือออปชันในด้านความปลอดภัย แล้วก็การอำนวยความสะดวกก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับออปชันนี้เนี่ยเอกว่ามันค่อนข้างจำเป็นสำหรับรถไฟฟ้าหรือว่ารถในยุคอนาคตใหม่ๆนะครับเพราะว่านอกจากเขาจะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายนะโดยเฉพาะการขับขี่ในเมืองเนี่ยซึ่งอาจจะต้องเจอรถติดบนทางด่วนรถมันจะขยับนิดนึงแล้วก็หยุดแล้วก็ขยับแล้วก็หยุดเนี่ยเจ้า Adaptive Cruise Control เนี่ยนอกจากเขาจะทำความเร็ว ไปตามทางที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ยนะครับเขายังสามารถเบรกช่วยเราได้ด้วยนะครับเพื่อรถคันหน้าเนี่ยชะลอลงเนี่ยรถเราเนี่ยก็จะชะลอลงตามนะฮะก็ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องคอยเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะครับแค่ประคองแตะเบรกไว้ก็พอนะครับนอกจากนั้นในด้านความปลอดภัย Adaptive Cruise Control เนี่ยก็ยังช่วยเบรกให้เราได้ด้วยนะครับข้างหน้าเขาหยุดกระทันหันแล้วเราอาจจะแบบไม่ได้สนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยเป็นการลงทุนที่เอกคิดว่าคุ้มค่านะครับ อย่างคันนี้นะฮะก็เป็นแบตเตอรี่ชุดมาตรฐานนะครับ ก็ตอนนี้เหลืออยู่ 60%แต่ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลนะครับ นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าชาร์จเต็มเนี่ยเอกคิดว่าต่ำๆเนี่ย 350 นะฮะ มีเหลือพอเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเอกนะ ถ้าเอกจะต้องซื้อเนี่ย เอกมองว่าแบตเตอรี่ชุดเล็กหรือชุดมาตรฐานนะฮะ ก็เพียงพอต่อการวิ่งในเมืองแล้วนะฮะ อาจจะไม่จำเป็นต้องไปถึงแบตเตอรี่ plus นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าเนี่ยไม่ได้มาแค่ความจุแบตหรือว่าระยะทางนะ แต่ว่ามันให้แรงม้าที่สูงมากขึ้นด้วยนะฮะ ก็เผื่อใครสนใจนะ แต่สำหรับเอกคิดว่าแบตเตอรี่ที่เป็นชุดมาตรฐานเนี่ยก็ค่อนข้างเพียงพอ แล้วก็จากที่ลองกดเมื่อกี้ดูแล้วก็โอ้โห หลังติดเบาะเหมือนกันนะครับเหยียบแรงๆเลย ใครที่สนใจรถ Porsche Taycan นะฮะอยากจะลอง Test Drive ดูนะครับ เอกแนะนำให้ไปติดต่อที่ศูนย์ Porsche ได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมก็ได้ อย่างตัวเอกเองเนี่ยเลือกไปที่ Porsche Studio Bangkok นะครับ ที่สาขาไอคอนสยามนะครับ ไปเจอกับน้องบิ๊กได้เลยนะครับผม คุณบิ๊กเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลเอกนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำได้อย่างดีมากนะฮะเอกเชื่อว่าใครสนใจไปถามน้องเขาได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ไปที่ AAS ได้นะครับ เขาเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการรายเดียวในประเทศไทยนะฮะเข้าใจว่าหลายคนอาจจะเลือกรถ grey นะครับเพราะว่าอาจจะได้เร็วกว่าหรือว่า option อะไรอย่างเงี้ยก็ตาม แต่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยส่วนตัวเอกนะเอกมองว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ต้องการทีมช่างที่มีความรู้จริงๆนะฮะด้วยความที่ระบบทุกอย่างมันยังใหม่นะฮะช่างที่ชำนาญเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะเท่ากับช่างที่เป็นเครื่องสันดาปปกตินะเอกก็เลยไว้ใจว่าทาง AAS เนี่ยเขาจะน่าจะดูแลได้ดีกว่านะครับเพราะว่าทีมช่างของเขาเนี่ยก็ certify มาจากโรงงานที่เยอรมันเลย ศูนย์ที่เป็นตัวแทนทางการเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้มากที่สุด รวมไปถึงประกันนะครับเพราะว่าเขาให้ประกันยาวถึง 8 ปีสำหรับแบตเตอรี่นะครับ และนี่ก็คือ 5 option ที่คิดว่าค่อนข้างจำเป็นนะฮะ ถ้าใครที่กำลังเล็งรถยนต์ Taycan ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของปีที่แล้วทั้ง 3 รุ่นนะหรือว่าเป็นรุ่นล่าสุดปีนี้ที่เป็น Rear Wheel Drive นะครับ ก็ลองพิจารณาเจ้า option พวกนี้ดูนะครับสำหรับเอกเนี่ยหลังจากได้ลองขับขี่มาแล้วก็รู้สึกว่า มันตอบโจทย์มาก ๆ เลยไปลุ้นกันนะฮะว่าหลังจากได้ลอง Test Drive วันนี้แล้วเนี่ย เอกจะได้ ไปจองรถคันนี้หรือเปล่าครับ
ลงรถเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมาจองรถกันเลย
เป็นแครมนะครับ
พยายามพยายาม
ใช่ แล้วล้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 21 ครับ ตัวนั้นนะใช่ครับ Jet Black Metallic
เป็นดำ
ใช่ เพราะอยากให้มันดูแบบ
ดู
ดำๆไปเลย แต่ทีเนี้ยเอกอยากรู้ว่าระหว่าง Jet Black Metallic กับ High Gloss มันต่างกันตรงไหน
High Gloss
อันนี้คือ High Gloss อันนี้คือ Jet Black Metallic อ๋อโอเคครับ
หลังคา
หลังคาติด Glass roof ตัวนี้ Panoramic roof โอเคมันมีที่มันแบบเป็นสีที่มันเข้มกว่านี้step หนึ่งนะครับเหมือนน่าจะเป็น chalk base หรือเปล่าที่มันจะ สีเข้มขึ้นมานิดนึง
เหมือนเบาะเลย
ใช่ให้มันดูแบบคล้ายๆโอเค
มีอยู่แล้ว
อันนี้เซ็นตรงไหนนะครับ
เส้นตรงนี้ครับผม
โอเค
พามาชมรถรุ่นในตำนานของ Porsche อย่าง911 นะครับผม รหัสตัวถัง 992 สวยมากจริงๆ โดยเฉพาะบั้นท้ายนะครับ ขนาดใหญ่โตแบบนี้เลย
ตอนนี้นะครับเอกก็อยู่ใน 911 Carrera S แล้วนะครับ ก็เป็นสปอร์ต2ที่นั่งบวกกับ dog seat 2ที่ข้างหลังนี้นะครับ แต่น่าจะให้โฟบวกกับไมโลกับขนุน ช่วยกันนั่งได้ 3 คนนะครับ Interior เขาก็สวยมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็น Generation ล่าสุดนะครับ Generation ที่ 8 ของ Porsche 911 Carrera นะครับ แต่ว่ารถที่เอกมาจองวันนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าก็คือรุ่น Taycan นะฮะเป็นรถไฟฟ้า 100%คันแรกเลยนะครับ จากทางค่าย Porsche ก็อาจจะต้องรอ ปีหน้านะครับ หรืออย่างเร็วก็อาจจะเป็นปลายปีนี้ถ้าได้มาแล้ว เอกก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันเช่นเดิมนะครับ ในช่อง BagBoy Channel นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Car Boy Channel นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามอีกด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับการมาจองรถ Taycan นะครับผมรอรถอีกประมาณ 8 เดือนเลยนะฮะจนปลายปลายปีนี้น่าจะได้ยังไง รอติดตามชมคลิปชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเราไปเจอในคลิปหน้านะครับ